ครับ สวัสดีครับผม ครับ ที่เห็นข้างหน้า ก็จะเป็นสมุนไพรยาเหลืองครับผม ครับ บางท่านก็จะเรียกว่าขมิ้นต้นครับผม ครับ เพราะว่ารากของเขาจะเหลืองเหมือนกับขมิ้นเลยครับผม ครับ เห็นไหมครับ บางท่านก็เรียกขมิ้นต้นครับผม แต่พวกชาวเขาหรือที่ผมเรียก คือยาเหลืองครับผม ว่ารากเขาสีเหลืองครับผมครับ รากของเขานะครับดูนะครับผม ครับจอกสีเหลืองครับผม ครับนี่ครับผม ครับจะเหลืองครับผม บางท่านก็เรียกว่าขมิ้น ขมิ้นต้นครับ ครับ เพราะว่าลักษณะของเขาจะเหลืองเหมือนกับขมิ้นเลยครับผม ครับเห็นไหมครับ จะเหลืองเหมือนกับขมิ้นเลยครับผม อันนี้ผมเคยใช้แล้วครับ แก้เจ็บหลังปวดเอวครับ ท่านที่ทำงานหนักอย่างนี้ครับผมไปเข้ายาดองยาต้มได้ดีนะครับ น้ำจะออกสีเหลืองครับผม ครับ นี่ผมไปทำยาต้มนะครับ ก็บางส่วนก็จะไปทำพวกยาดองเหล้าครับผมน้ำจากสีเหลืองครับผม บางท่านก็เรียกว่าขมิ้นต้นครับผมครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ มีท่านที่มาเห็นครับ บางท่านก็บอกว่าขมิ้นต้นขมิ้นต้นครับ แต่สำหรับผมที่ผมรู้จักก็คือ เป็นสมุนไพรยาเหลืองครับครับ อันนี้รู้เฉพาะในถิ่นครับผมที่หมอพื้นบ้านตามชนบทครับ ก็จะเอามาต้มครับ เป็นยาหม้อครับ ต้มกินน้ำร้อนครับ ก็อันนี้จะเห็นกันตามชนบทครับครับ อันนี้ยาเหลืองครับผม สมุนไพรยาเหลือง แต่พ่อหมอแม่หมอเรา ที่ได้ร่ำเรียนมาท่านมาเจอเห็นผมฝานอยู่ทำอยู่ ท่านก็จะบอกว่านี่แหละขมิ้นต้นครับ อันนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะอันนี้ท่านท่านบอกว่าขมิ้นต้น แต่สำหรับผมที่รู้จักมาก็คือยาเหลืองครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านครับ ก็พวกตามชนบทครับ จะไปขุดรากไม้มาต้มกินครับ แก้เจ็บหลังปวดเอว หลังจากที่ทำงานมาทั้งวันทำงานหนักๆครับ ก็จะมีการเจ็บหลังปวดเอว ยาตัวนี้ก็จะเป็นยาที่คลายกล้ามเนื้อได้ดีครับ ก็ที่รู้จักกันดีนะครับ ตามชนบทก็จะเรียกสมุนไพรยาเหลืองครับผม ครับบางท่านนะครับ บางท่าน บางท่านที่มาเห็นท่านก็บอกว่าขมิ้นต้นครับ แต่สำหรับผมเรียกสมุนไพรยาเหลืองครับ หรือยาเหลืองครับผมใช้รากมาเข้ายาครับ ฝาดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ บางสวยเลยครับผม ครับ โอเคนะครับผมครับ สวัสดีครับ